จัดเวียนเทียนพระทั้งจังหวัดมากันครั้งหนึ่ง วันแรม8ค่ำเดือน6ซึ่งเป็นวันอัฐมีบูชา และในวันมาฆบูชานี้ ถามว่าเป็นวันสำคัญอย่างไร เป็นวันสำคัญก็คือหมายความว่า สำคัญเบื้องต้น ก็คือเป็นวัน ขึ้น15ค่ำ หรือว่าเป็นวันกลางเดือน3เป็นวันกลางเดือน3ขณะขึ้น15ค่ำนั่นแหละเดือนเพ็ญแจ่มกระจ่างกลางนภาท้องฟ้าก็ส่งแสงสว่างมา ทั่วพื้นวัดเวฬุวัน วัดเวฬุวันนั้นเป็นวัดที่พระเจ้าพิมพิสาร ทรงถวายพระศาสดา เนื่องว่า พระศาสดาทรงโปรดพระเจ้าพิมพิสารได้ฟัง อนุปุพพิกถา จตุราริยสัจแล้ว ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วบรรลุธรรมขั้นต้น เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นปิดประตูอบาย คือไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปเป็นเปรต ไม่ต้องไปเป็นอสุรกายไม่ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว พระองค์ทรงเห็นคุณ ของพระศาสดา ที่เสด็จมา โปรดพระองค์นั้น พระองค์ก็เลยถวาย วัดเวฬุวันที่เรียกว่าสวนไม้ไผ่ สวนไม้ไผ่แต่นี้เมื่อก่อน พระเจ้าพิมพิสารเอาช้างไปผูกไว้ เหมือนว่าเป็น โรงช้างนอกเมือง เป็นโรงช้างนอกเมืองเอาช้างไปผูกไว้ ช้างก็จะกินใบไผ่บ้างอะไรบ้างนายควานช้างก็คอยดูแลแต่บางครั้งก็ไม่ได้เอาออกไป บางครั้งก็ออกไปอย่างนี้ เมื่อพระศาสดามาพร้อมด้วย